สวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วไม่ใช่พ่อมาอีกแล้วพี่น้องคลิปนี้น่ากลัวจังเลย
ตับครับตับสดๆคร
คัรับตับสดๆมื้อนี้จุอาจุอา
บ อืม
อาจจะเหม็นคาวเลือดเล็กน้อย
ตับ ตับน้องสาลาครับน้องสาลาลำเภาอะบ ลำเภาบอทองครับ
แล้วบอกว่าทอง
บ่อท้องตะลุวันก็คือกันค่ะ
เฮ้ยหนูจะเรียกพิทยันเด้อ
เพราะแต่ย่านเนาะ
มื้อนี้ขอบคุณสปอนเซอร์หลักสองท่านนะครับแม่ลำเภากับพระเอกอำพลบ่อทองอีกแล้วครับท่านสำหรับคลิปนี้เรียกไอ้ทีมงานอาจารย์นกคนตีหมู่บ้านนี้ลาบไก่สวัสดีครับอาจารย์แบงค์มื้อนี้จุอาจุอา เนี่ยครับพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
ซอยจูซอยจู
ฝีมือโดยอาจารย์โจ แบบเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องแต่ว่าคลิปนี้จะเป็นจุอาจุอาเมื่ออาจารย์นกคนตีเขากำลังทยอยทยอยทยอยออกมากัน
หน่วยมึงต้องไป
โอ้ย
มึงจะปลอมไหล
เป็นจะสั่งนะพี่น้องเนาะ
เอาอีนี่แม่
ปลอมปลอมปลอมแห้ง
อุ้ย กูสิโชว์ซื้อกูไม่ได้อยากจะกิน
ได้มึงกินอีหลีเนาะ เสียดายอ่ะ
จะกินอะไรแม่โอ้พ่อสนับเลย
ก้อย ก้อยกับจุอาวสันนะครับพี่น้อง เส้น
สู้ๆเด้อเจ้าของดิ
เนื้อซีนสัน
รับกันวะ
นะครับสามสิบกีบ
ถ้ารับกันแล้วใครอยู่
นะครับพี่น้อง
เจ้าผมว่าได้รับกัน
กินข้าวน้ำกัน
ถามยังให้
หลังจากที่เขาซ้อมแล้วเขาก็กินข้าวแรงข้าวง่ายน้ำกันมื้ออื่นวันที่เก้า
ยันนี่เป็น
มื้อฮื้อวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองเด้อพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ
มือนมือนบ่ได้ซ้อม ขอลาไปเอ่อให้กำลังใจปัจจนศิลป์นะครับผมสิไปให้กำลังใจปัจจนศิลป์อยู่
อืม
เพิ่นอ่าเล่นอยู่ สีชมพูบ่ฮะ
มื้ออื่นมันบ่
แม่นเออ
มื้อแรกนี่มื้ออื่น
ให้กำลังใจกันไป
มือ
โอ้
แม่นเออสิไปเออเออ
หมอลำทีมงานหมอลำ
อืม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 เพิ่นเล่นอยู่สีแซมพูนะครับ
สีแซมพู
คือ
ไปไปตั้งนี้นะ
มื้อนี้มีสปอนเซอร์อยู่สองคน
เดี๋ยวผมขับรถให้
สาเหตุหยังค่อยเลยเลี้ยงนะครับมื้อนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีแกเพลงให้แม่ลำเภา
เพราะว่ากินเมาเลย
ผู้ใดขับรถ
เพลงอีหยังเกาะผาแต้มผาแต้มนะครับพี่น้องนะครับเพิ่น
หักล่าที่ผาแต้ม
เพิ่น
ล่าหัก ผาแต้ม
ทั้งทั้งแฟนคลับทั้งแฟนคลับทั้ง เอฟ ซี ของช่องลำเภาตะลุวันพาเพื่อนว่าแกเพลงนี้แน่ว่าซั่นแกเพลงนี้แน่หักล่าที่ผาแต้มบ่
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้
อ๋อบ่
ผมโยนอะไร
หักล่าที่ผาแต้มได้ให้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีเฮาใส่เวลา อยู่ประมาณจักสองชั่วโมงแกะนะครับก็ขอบคุณน้องบิ๊กนะครับที่ส่ง
ไปปีนเอา
โน้ตมาให้นะครับส่งโน้ตมาให้แล้วก็
อันนี้ข้าอยู่ โอ้ยสลาดเลยแปลออก
ทางนี้ก็เลย สารงานต่ออยู่อีกนิดนึงนะครับเพิ่มเติมนะครับเพิ่มเติม
แค่เราจามกันนี่แหละ นี่หมอเอ็นทั้งในออก
โอ้
เพิ่มเติมเฮ็ดนะครับ
แปลออก
ตอนนี้เรากำลังกินซอยจุกันนะครับสิมากินซอยจุนะครับ
เอาเลย
ตรงนี
ฝากก่อนแขว้แขวเบิดล่ะ
เอาแขวบ่ดีว่าซั่นจานโจ้ว่าแขวบ่ดีนะครับ
เอาไปกับพระธรรมสิกติ
แขว
ฝากฝาก
แขวแขวบ่ดีก็เลยสิฟักซะก่อน
ไปเกิด ไปกับพระธรรมสิกติ ข้าพเจ้า
ตอนนี้กำลังพักกันอยู่นะครับ โอ้กำลังพัก
ให้ผมได้ปะ
เอาแม่คือว่ามาเขาก็ให้เขาละแม่
โอ้
ตายเนี่ยเออ
เมื่อกี้ตาตำกัน
เออตายเนี่ย
หยอกกันเมื่อกี้ตาน้องเลย
เอามือกีตาร์สินะ
แม่น
โอ้แตกเลยวะ
โอ้หุ่นหุ่นหุ่นยัง
ฮะ
เลือดยิ้มเลย
หุ่นหุ่น
มือกีตาร์สิล้วนน่ะ
มือเป็นตะเลนเบสดีเนาะหุ่นยังสิเป็นตะเลนเบสดีไหม
เออ
วัดที่เสริมแหนบแล้ว
ฮะ
เวที
เสริมอันแปดไว้ที่ผม
เออเซอร์แบนเบสดี
เสริมแปดไว้ที่ผมเลย
มบเสริมยังไงพ่อโจ จานแก๊กพวกเราอยู่น้ำกัน
อ่า เออ
เจ้าผมดีกีตาร์ผมปีนลงกันเลย
เริ่มเจอมือบ่เห็ดสั่งอย่างแล้วห้องมีแต่กินเนาะ
โอ้ตื่นเบิดอืมอืม
สนุกครั้งเนาะ
นะ
แล้วมันไก่สิออกวงแล้ว
จุอาจุอาจุอาใกล้แล้วนะครับพี่น้องวันที่สิบสองนะครับมือเปิดปลายทำการแสดง
มวนให้กันล่ะคือบ่เก่าล่ะฮอดมือพักแรม
เดี๋ยวพาพี่น้องครับเบิ่งสถานที่ที่เราจะทำการแสดงกัน
ออกพวกของมวนให้เก่ามือพักแรม
เนี่ย
แอบกินน้ำโคกเออแอบกินน้ำโคก
เตรียมพร้อมแล้วนะครับ พี่น้องเตรียมพร้อมแล้วนะครับสำหรับ สิบสองนะครับพี่น้องบัตรหนึ่งใบหัวใจหนึ่งดวงนะครับ พี่น้องสำหรับพี่น้องเฮาผู้ที่สิ
ใจเยอะไอ้ไอ้ไอ้มึงเมาไหลมาสิมึงเป็นยัง
ผู้ที่บ่มานะครับ ผู้ที่บ่มา
ผมอยากผมไต่เลย
มวนซืนโฮแซวด้านหน้าเวทีก็คือหนึ่งบัตร
ไต่ ผมอยากผมไต่อะ
หนึ่งใบต่อหัวใจหนึ่งดวงต่อลมหายใจให้ที
ผู้ที่บ่มากก็แสดงว่าเพิ่นยาก
โอ้เพิ่นยากเพิ่นอยู่ไกลน้ำท่วมมาบ่ได้แต่ว่าเพิ่นสามารถเบิ่งเบิ่งทางออนไลน์ได้
แมนเออน้ำท่วมมาบ่ได้ แมนทั้ง
นะครับหนึ่งบัตรต่อหนึ่งกำลังใจนะครับ แต่ว่าสำหรับผู้
ที่เหลืออีอีบ่
ผู้ที่มานะครับหน้าหน้าเวทีนะครับ
ฮะ อีอีก็บ่
หนึ่งบัตร
แล้วลูกน้อง
บัตรหนึ่งร้อยบาท
ก็ปั่นกันยังไง
สิได้ของแจก นะครับ พี่น้องหนึ่งชิ้นคือเป็น ปลากระป๋อง ตราไทยครัวนะครับพี่น้อง
ว่าเขาเหนียวน้ำเลยทีครับ
นะครับปลากระป๋องนะครับ พี่น้องสิได้มื้อกินกันนะครับ
ไปเบิ่งหมอลำกินปลากระป๋อง
พี่น้องห่อเขามาน้ำเด้อไปกินข้าวปลากระป๋อง
โอ้ โอ้ดีตลอดเนาะม่วนซื่อเนาะ
เอาอีหลีเออ
ตำบักหุ่งก็มี
นิ้ว ตำมะฮงก็มีเออตำ
แม่นอยู่หลังเวทีเฮาก็มีตำบักหุ่ง
ตำมะฮงหลังเวทีก็มีครับ
มีนี่นะครับ กินกับปลากระป๋อง
กินก็ปลากระป๋องครับอืม
อืออ่อนซ่อน
หนึ่งบัตรหนึ่งป๋อง
หนึ่งบัตรหนึ่งป๋องบัตรละร้อย
บัตรละร้อย
ผู้ผู้บ่มาก็ซื้อบัตร หนึ่งร้อยคือกันบ่
ขันบ่อยาก ขันบ่อยากเสียเงินกับเขาหลังเวทีครับมาหาผมครับ
โอ
ผมจะพาเขา
้ เออแสดงว่าเจ้านี่บ่ดีตัวไอ้หนุ่ยนี่
แต่ว่าเสียหลายกว่าค่าบัตรเนี่ย
เป็นสั้นนี่
เออ
โอ้ยเนาะนี่ครับพี่น้องเอา ฝากทีมงานของหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับ
เดี๋ยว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 
เนี่ย
อันอันซ่องมึงนี่นะ ฝากปนบ่ครับ
เกี่ยวพี่
เจ้าบอกก็จะ
ปนสิ้นแล้วปนสิ้นแล้วเอ้ยปนสิ้นเลย
ฝากปนบ่
พักคนเนี่ย
ปนสิ้น
เกี่ยวออกแล้ว
ผมเงินแท้ บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวยังหอว่ามันเนี่ย เดี๋ยว
นี่ครับ คุณแม่ลำพ่อก็เรากำลังเซเว่นอยู่พุ่นนะครับ
เกี่ยวแล้ว
แฟนคลับเพิ่นว่าให้
โอ้
อ่าเล่นเพลงนั้นมันเด้อแม่ลำเภาว่าสั่นก็เลยบอกทีมงานนะครับ แกเพลงยังก็ผาแต้มผาแต้มนี่ละประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็
ปิดไม่ยังอะสิ
พี่น้องเฮาผู้ นั่นมาก็คือมา
เออเห็นเอามา
มามวนซืนหัวแซวน้ำกันนะครับพี่น้องฝากตอนไว้เนี่ยนะครับฝากตอนไว้เนี่ยกับทีมงานหนึ่งรุ่งที่ว่าอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องสถานที่ก็คือ
เออก็มันก็
ไปมาง่ายนะครับ พี่น้องอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับนี่พี่น้องนะครับออกจากไฟแดงสีบุญเรื่องมาประมาณจัก สามร้อยเมตรนะครับพี่น้อง ประมาณสามร้อยเมตรสิเห็นทันทีเลยนะครับติดติดถนนใหญ่เลยเส้นสีเมืองเรื่องหน้ากลางนะครับพี่น้องนะครับ
มึงเทียบบ่เฮ็ด
สถานที่เฮากว้างขวางนะครับ
มึงเทียบบ่เฮ็ด
ตอนนี้คือปลอดฟ้าปลอดฝนแล้วนะครับพี่น้องปลอดฟ้าปลอดฝนมีสถานที่มองจอดรถข้างในนะครับพี่น้อง
เออ บอกกูอยู่ทางไหน
อยู่หลังสำนักงานนะครับพี่น้องแต่ว่าหมองเด่นเท่านี้อยู่หน้าสำนักงานเนาะอาจารย์โจเนาะ
ทางไหน
ครับ
มองจอดจอดรถคืออยู่ข้างด้านหลังนะครับ
คือทางนี้
มองจะรถไลฟ์
มองจอดรถเพียบเลยนะครับพี่น้องคือสามารถจอดได้เป็นร้อยๆสองร้อยสามร้อยคันพุ่นละนะครับ
เนี่ย
คือขยับขยับขยับเอากันเข้าไปนะครับเดี๋ยวมีพี่น้องเขาผู้เพิ่นมารับฝากรถอยู่ด้านหน้านี่ก็มีคือกันนะครับเพิ่นก็เซ็นหมองฝากรถแน่นะครับอย่าลืมเด้อพี่น้องครับอย่าลืมให้กำลังแรงใจกันนะครับสิบสอง ตุลาคมนะครับพี่น้องหรือว่าเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะครับเบิ่งคลิปแม่ลำเภาแล้วคลิปนี้นะครับอยากอ่าติดต่องานการแสดงนะครับ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สองห้าเป็นเบอร์โทรของอ่าหัวหน้าหนุ่มผู้นำทีมงานนะครับบอสหนุ่มนะครับพี่น้องนะครับ เตือนเบิดโจทย์บังกับพวกไก่ออกพรรษาเป็นประเภทนี้นะครับพี่น้องโอ้ยโตใจหมดเลยนะ เกือบเป็นขวัญอ่อนในร่างแกนะมาหันลงห้องฟักแล้วไปยันนี่
โอเคครับ
โอ้โอเคเลยจานโจแล้วสิไปก้อยนะครับพี่น้องนะครับเอาหอมนี่เลยจาน จัดการเลยเฮา
แต่ก็เฮ็ดเจ้าเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเจ้าเห็นแล้วนะ
เอออันนี้ไว้เดี๋ยว อ่าหัวหน้าเราสิออกมากินน้ำกันนะครับพี่น้องซอยจุซอยจุหรือว่าจุอาจุอาเนี่ยครับพี่น้องฮะ เนี่ย โอ้ยตกใจเบิด <laughs>
มันก็แตกไม่เหรอ
ความวนความซื่อนะครับพี่น้อง
เนาะ อันนี้บ่แตกอันนี้บ่แตก
เนี่ยมันมันมีผู้เฒ่าเนาะมีผู้เฒ่าอยู่สองสามคนเนี่ยเหรอ โอ้ยตกใจเบิดเลย
จังหวะแตก
มีมีผู้เฒ่าอยู่สองสามคนทีละคนหนึ่งเขาก็เรียนบังกับพวกกันนะครับพี่น้องอ่ะจานโจแล้วไปปรุง
ดาวไล่หมอลำอำพลบอด
นะครับ
เขาอยู่ไปทางไหนบัดนี้บัดนี้
โอ้
ฮะ
ใส่พริก
ต่อไปยัง
ตอนนี้เราใส่พริกอยู่แล้วใส่พริกปรุงข้างใน
ไปปรุงตัว
โอ้เอามือยองเลยดิโอ้ยบ้าจะใส่ถุงก็ได้หรอก
บ่ไปละ
ผมกินคือเก่าละ
มันออกห่อนมือ
โอ้ดอกอ่อนมือ
บ่มีหยังเด้บ่ได้ว่ายันขี้เดียดเด้เออบ่ได้ว่ายันขี้เดียดเด้มันออกห่อนมือ
โอ้มันออกอ่อน
คันคันบ่ได้ถุงน่ะ
มันออกหอนมือดิ
ถ้าบอกพริกเนาะ
โอ้ยล่องมึงแต่เนี่ยเอา
ถือแล้วแล่นไหนบ่เนี่ย
เอาไปรถเล่นเลยจันจันจันเลย ฮะพี่น้องครับกินเขาวน้ำกันนะครับ ยองมาแล้วพี่น้อง
บ่เอานี่
จันจุยังก่อน
ได้ยัด
ออกหอนมือที่ ออกหอนมือสันไอ้หนุ่ยว่าไอ้หนุ่ยว่าออกหอนมือมาสัน ว่าว่าได้ว่าอาจารย์โจเราเอาถุงซุปมือแล้วเราอันขั้นกล้วยนะบ่ต้องขั้นบ่ใส่ถุงมือบ่ใส่ถุงก็ได้หรอกไอ้หนุ่ยว่าบ่ใส่ที่มันออกหอนมือมาสัน บ่มันขี้เดียดได้ออกหอนมือมาสัน
บ่ได้ว่าย่านสูขี้เดียดเด้
เออออกหอนมือ
มันออกห่อนมือ
ว้าย เอาเอ้ย ศูนย์ให้
ไก่ออกพรรษาไก่ออกพรรษาเป็นประเภทนี้
แม่มึงเอ้ย
ซอยซอยซอยอย่าไปปล่อยเขา พระเอกยังไงคือไปปล่อยอย่างสั่นไหม
อืมก็มีแต่ลูกเขาตอบนั่นนะกูตีก็ได้เนาะ
โอ้น้องติงตะลูกแต่เต่า
ปล่อยความโลด
ปล่อยความรวด
ไม่เฮ็ดให้ควันอ้อได้ล่างแก
อืม
อืมเป็นสั่นนี่เนาะ อืม มอนซืนโฮเซลนะครับพี่น้องมอนซืนโฮเซล
คำเจงคืออืม
อืมสนอจัง
กูจะว่านี่
นี่โพสซอยจูป่ะเนี่ย
บรรยากาศเริ่มเหม็นเขาเลือด
ไอ้ละซอยจุอัน
พ่อใหญ่หนึ่ง
ของ
พ่อใหญ่หนึ่งสิออกมาซอย
นั่นน่ะ อืม
เฮ็ดเจ้าเล่าสวยนะ
โอ้
เอาจุ
โอ้โต
ยมันคือมีสิทธิ์มีเสียงแท้
นะ
เอาพี่ไอ้มึงอย่าบอกของฉันพี่ไอ้มึง
ศูนย์ศูนย์เด้
พี่ไอ้มึงก็บอกว่าจ้ะ
พี่ไอ้มึงอย่าบอกของฉัน
นั่น เฮ็ดไป
อ่ะ อ่ะ
กันเขาปล่อยแสดงเฮ็ดใส่
เออเป็นสั้นละนั่นละโอ้เด็กน้อยเนาะ
บางทีน้อยมันก็มาดึกใส่ทั้งหลังตอนนี้
เออเด็กน้อย
ดึกใส่กูดีๆกูสิร้องเพลงออกกี้เบิ่ง
เออ
เบิ่งกูสิร้องเพลงออกกี้
ฮะ มันบ่อมเด้
บ่มีดีสิ
เขาจะบ่ได้ให้บีเขามานำบ่
เอาไปซื้อไหม
เอาบีบีเอาไหมเอาทีมเอาเงินไปให้ทีมงานเอาไปซื้อบีมาใส่ โอ้เสียของเลยเนี่ย
อดเอาอดเอาไปซื้อดีก่อน
เออไปซื้อบีก็ไปซื้อบีก่อนโอ้ขาดบีขาดบีมาทันแม่
มาไป
ขาดบี
บีก็คือตรงแท้นี่
ขี้โพตัวนั้นบ่เป็นบีเด้เนี่ย
เด้
ขี้โพตัวนั้นแม่
เอาเงินนางเอาเงินมาซื้อดีสองร้อย
อันนี้ เนี่ยเว้ยบ่เป็นบีเด้อเนี่ยแม่
โอ้ ยบ้า
บ่เป็นบีเด้อน้ำเพียตัวนั้นแม่
จงไปออกบุญกฐินน้ำมูอยู่นี่ว่าเขาไม่อ้อยอยู่นี่
เออบนกระถิน
เออเอามา
กูบางนึงกูก็ถาม
สามสิบบาท
เออสามสิบบาทกูมีอยู่กูได้
อธิบายไม่
เออ
เฮีย
เยอะสั
วางกันแน่ว่าบีกวดบีสองร้อยว่ากูละเงิด
ยัง ปวดบีสองร้อย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออกับบี
แรงจึงเครืองเลยนะครับ
เพื่อเพื่อบีกูน้ำแน่เออ
อืมนะครับพี่น้อง
เฮ็ดแล้วแล้ว
ยกไว้ไปออก
มากินข้าวน้ำกันนะ
ก็ไปเฮ็ดเวียก
บุญกฐินน้ำมูเนี่
ครับพี่น้องโอ้แซ่บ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 นะครับเอาเอาแซ่บน้ำกันนะครับ
ย
วันที่
เอาใส่แล้วไอ้หนุ่ยเราใส่แล้ว
อ่ะ
อุ๊บ
ยังยังบ่ทันใส่หอมครับ
เอายังจะหอมเจ้าใส่บีแล้ว
อืมเพราะว่าเพราะว่าบ่ใส่หอมกับหอมเพื่อก็เพราะว่าผมน่ารักครับ
แซ่บบาดนี้ เออ อันโดย
เฮ้ย
อ่ะ
ผีจีสินเลย
คลิปนี้ขอบคุณทีมงานความหาความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินอย่าลืมครับพี่น้องครับสิบสองตุลาคมอย่าลืมีมาให้กำลังแรงใจกับทีมงานหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับพี่น้องคลิปนี้ขอบคุณแม่ลำเภาขอบคุณพระเอกอำพลบ่อทองนะครับที่
ให้อ อีกับ อ่า
อ่า
อีแบงอีแบง ไปซื้อดีพ่อเนี่ย
ให้ ทีมงานเฮาได้
เขา เขาไปหาอยู่
จุอาจุอากันคลิปนี้เอาไว้สำนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ